สวัสดีครับ มาพบพ้อกันนะครับ กับสวนเกษตรข้างบ้านแบบพอเพียงตามรอยพ่อนะครับ มื้อนี้นะครับสิพามาปลูกผักสลัดนะครับ ผักสลัดนี่ผมเพาะไว้นะครับ 15 มื้อนะครับ เบิ่ง 15 มื้อนะครับ ก็บ่ค่อยงามปานใดดอกนะครับ นี่ 15 มื้อนะครับ มื้อนี้เราสิลงแปลงครับ ตามมาครับ ตามมาสวนเลยครับ ครับ มาถึงสวนแล้ว สวนนี้ก็เป็นแปลงผักสลัดยกสูงนะครับ ผมเฮ็ดไว้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราลงนะครับ วิธีการเฮ็ดก็คือผมมีอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวอุปกรณ์มาใส่เนี่ยครับ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ เหล็ก ผมวัดขนาดไว้แล้วครับ ห่างประมาณ 20 เซนนะครับ แต่ละต้น เพราะว่าระยะห่างของมันประมาณนี้นะครับ เราก็จิ้มจิ้มตามร่องนะครับ เพราะว่ามันจะมีร่องของกระเบื้องนะครับ พอจิ้มตามร่องแล้วนะครับ ก็เอามาทาบลงเลยนะครับ มันจะได้ร่องพอดีนะครับ ทีนี้เราก็ใส่ซ้อนนะครับ ในการจิ้มจากถาดหลุมออกมานะครับ บ่ต้องใช้มือไปดันถาดหลุมนะครับ เพราะว่าถ้าเอามือดันถาดหลุมก็สิเสียหายนะครับ เราเอาซ้อนจิ้มนะครับ จิ้มลงไปแบบนี้เลยนะครับ นะครับ จะได้ลักษณะนี้นะครับ 15 มื้อก็สิฮากยาวประมาณนี้ครับ เราก็เอาลงนะครับ แล้วก็จิ้มไปเรื่อยนะครับ จนกว่าเสร็จแล้วนะครับ ตามที่ นะครับ อันนี้มาเบิ่งถาดที่สองนะครับ อันนี้ถาดที่สอง เอาเป็นเรดโอ๊กนะครับ เรดโอ๊กมาลงสลับกันครับ เพื่อเกิดความสวยงามนะครับ ปลูกก็บ่แม่นว่าจะปลูกกินอย่างเดียวนะครับ ให้มันสวยงามหน่อยนะครับ เวลาถ่ายรูปก็สิได้เบิ่งสวยๆนะครับ เบิ่งกันต่อนะครับ วิธีการเฮ็ดก็คือเก่านั่นนะครับผม หลังจากที่ปลูกแล้วนะครับก็ รดน้ำนะครับรดน้ำให้ชุ่มนะครับ โดยเปิดน้ำให้เป็นฝอยนะครับ เพราะว่าต้นกล้าก็ยังบ่ทันแข็งแรงปานใดนะครับพอเราลงใหม่เราต้องเปิดน้ำให้เป็นฝอยแม่นแข็งแรงเราก็ต้องเปิดเป็นฝอยคือเก่านะครับถ้าผู้ใดบ่มี หัวฝอยแบบนี้ก็ใช้ฝักบัวแทนก็ได้นะครับ ฝักบัวรดนะครับ แต่ว่าสำหรับผมใช้สายอันนี้สายซื้อมามันแถมมานะครับหัวตัวนี้แถมมากับสายเลยก็เลย โชคดีไปนะครับก็ มันก็ถือว่าดีนะครับ มันเป็นฝอยดีนะครับเฮ็ดให้ต้น กล้าบ่ล้มนะครับเราก็สิได้รดง่ายนะครับบ่ต้องมาใช้มือบีบนะครับ เพราะว่าถ้าใช้มือบีบมันก็สิปวดมือเนาะ ก็ อันนี้ง่ายๆเลยครับ ครับมาเบิ่งหลังจากที่เรารดแล้วนะครับ นี่คือต้นพืชที่เรารดแล้วนะครับถ้าใช้ ฝักบัวที่เป็นฝอยนะครับ มันก็สิ ต้นมันก็สิบ่ล้มนะครับก็สิยังยืนต้นคือเก่านะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกแปลงหนึ่งครับด้านนี้ อันนี้ก็ปลูกแล้วนะครับต้นนี้ไว้ถ่ายให้เบิ่ง ให้เบิ่งตอนแล้วแล้วนะครับ แปลงนี้ มีอีกส่วนหนึ่งครับด้านหนึ่งด้านนี้บ่ทันได้ขายเบิดนะครับ ก็เป็นผักสลัดคือกันนะครับนะอันนี้ก็สามารถขายได้แล้วแต่ว่าบ่ทันเต็มที่ปานใดนะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นแปลงที่ผมลงก็คือกระถางล้อยางนะครับ กระถางล้อยางนี่ก็ลงนะครับอันนี้ลงหมู่บ้านนี่นะครับตัวนี้ลงหมู่บ้าน สองอันนี้ลงหมู่บ้านนะครับ อันนี้เป็นสลัดแก้วนะครับค่อนข้างที่สวยอยู่นะครับ ผักแป้นนี่ก็สลัดแก้วคือกันครับ เดี๋ยวมันก็สิห่อนะครับ ตัวนี้จะเป็น cos นะครับ green cos ตัวนี้ก็ลงมื้อเช้านี้คือกันนะครับนี่สองกระถางตัวนี้ครับ อันนี้ อีกกระถางนี้ครับที่มันเห็นสีแดงนี่ Red Rapid นะครับตัวนี้งามแล้วนะครับ แต่บ้านพ่อเก็บนะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นใส่กระถางก็มีนะครับนี่เป็น cos ทั้ง cos ทั้ง red oak นะครับ สลัด cos มัน green โบก็มีนะครับที่ใบแหลมๆนะครับ อันนี้ Red Rapid นะครับ มื้อนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ครับ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ